สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนปฐมวัยKruMammy วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วย บ้านเรือนเคียงกัน ไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ ชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้าน เด็กๆ รู้จักไหมคะ เพื่อนบ้านเราชื่ออะไรบ้าง ตัวอย่างนะคะ บ้านของยักษ์ บ้านของเนิร์ด และก็บ้านของมิ้นอยู่ใกล้กันนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ บ้านเรือนเคียงกันทุกวันพบหน้ารู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กัน เพื่อนบ้านแสนดีมีน้ำใจช่วยเหลือ อบอุ่นใจทุกเมื่อเพื่อนบ้านช่วยเหลือกัน การอยู่ร่วมกันมีการปฏิบัติต่อเพื่อนบ้านนะคะ มีความสามัคคีกันนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันซื่อสัตย์จริงใจ นอกจากอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ เราต้องมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนบ้าน เช่น การขึ้นบ้านใหม่ งานบวช หรือว่างานทำบุญต่างๆ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้น เราจะต้องมีกฎกติกานะคะ อยู่ในกฎระเบียบของสังคม วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ไว้เจอกันในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะเด็กๆ